สวัสดีค่ะ วันนี้ออมลองทำคลิปลง YouTube ด้วยตัวเองครั้งแรกนะคะ เอาง่ายๆละกันเป็นคลิปที่เล่าถึงวันวันหนึ่งออมทำอะไรบ้างนะคะ ในบทบาทของการทำงานเป็นทีมงานของสกค่ะ เอาล่ะ เช้ามาก่อนออกไปทำงานก็ทำมื้อเช้าง่ายๆ เช้านี้เป็นข้าวต้มอกไก่ค่ะ อร่อยมาก ชมตัวเองอีกเอ้า ช่วงเช้านะคะก็เริ่มด้วยลงพื้นที่ติดตามการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายนะคะ ของเจ้าหน้าที่หน่วยยุงฝ่ายสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขตลาดพร้าวค่ะ ในนี้จะเป็นแคมป์คนงานนะคะที่มีการระบาดของไข้เลือดออกค่ะ ซึ่งก็จะมีการทำงานร่วมกันกับอสส สาธารณสุข 066 แล้วก็กรรมการชุมชนเสนานิเวศโครงการ 2 ค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการปฏิบัติการเข้าควบคุมการระบาดของไข้เลือดออกแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการสำรวจเพื่อประสานไปยังเอกชนที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลในส่วนของสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัยของคนในแคมป์ค่ะ แล้วก็มาสะดุดตาข้อความมาเจอทีนะคะ มาเจอที มาดิ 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 ร้านกาแฟนะคะ เข้าร้านกาแฟ เอาสกบังเอิญเจอกับเทศกิจอีกนะคะ ก็เลยชวนเขามาทานกาแฟด้วยกันเลยนะคะ ไม่ต้องเขินค่ะพี่ เข้าไปสั่งเลย ลงพื้นที่ต่อนะคะสำรวจพื้นที่ร่วมกับประชาชนค่ะ คนนี้เก่งมากเลยนะคะ ให้คำแนะนำดีเชียว นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เวลาออมไปลงพื้นที่แล้วก็จะเจอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตรงไหนที่น่าสนใจออมก็จะเก็บเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ่ายลง TikTok โซเชียลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่คนงานเขาคัดแยกขยะจริงๆ รถขยะไม่ได้เทรวมนะ นี่ก็ลงรถเมล์มานะคะ ก็เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.โชคชัยกำลังมาล็อกล้อพอดีเลยนะคะ ล็อกได้ไหมคะ ล็อกเลย ล็อกเลย
แค่บอกไปคนเดิมในคืนที่ฉันยัง
You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds,
ก็ลองเอามาทำเป็นการ์ตูนดูนะคะก็น่า
the billy coo birds, pretty little baby, I'm so in love with you.
รักดีค่ะ นี่ก็บรรยากาศระหว่างทาง ของการทำงานค่ะ
It's a good day to be anybody is.
Your name is me. Shout it from the rooftop shamelessly. I love her and she loves me.
หลังจากที่ออกจากบ้านไปทำงานมาทั้งวันแล้วนะคะ ไปโน่นไปนี่ มานั่นมานี่ทั้งวันแล้ว ก็จะชอบมานั่งคอนเน็กกับธรรมชาตินะคะ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ นั่งนิ่งๆ เรื่อยๆ เอื่อยๆ ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ ก็นั่งนิ่งๆ เฉยๆ นี่แหละ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการกลับมาสู่โลกภายในของตัวเอง ทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เรารู้สึกถึงอารมณ์ไหนบ้าง ถ้าเราสนิทกับตัวเองมากพอ และเราสามารถเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ มันจะทำให้เรารับรู้ถึงโลกใบนี้ได้อย่างลึกซึ้งขึ้น แล้วเราก็จะเจอคำตอบของคำถาม รวมไปถึงความหมายว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น เราทำไปทำไม ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย